และเมื่อสไตล์การเล่นแบบ Libero ถูกนำมาใช้กับทีมชาติเยอรมนีตะวันตก มันได้สร้างตำนานบทใหม่ในเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในฟุตบอลโลก ถ้าพูดถึง Franz Beckenbauer เราไม่อาจมองข้ามบทบาทอันยิ่งใหญ่ของเขาในนามทีมชาติเยอรมนีตะวันตกได้เลย เพราะที่นี่คือเวทีที่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติและตำนานของโลก การประเดิมฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศอังกฤษ นั่นคือทัวร์นาเมนต์ที่เขายิงได้ถึง สี่ ประตูจากตำแหน่งกองหลัง และพาเยอรมนีตะวันตกทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แม้สุดท้ายจะแพ้ให้กับเจ้าภาพอังกฤษ สอง ประตูต่อ สี่ ในนัดชิงอันลือลั่น แต่ชื่อของเบคเกนบาวก็เริ่มถูกพูดถึงไปทั่วโลก สี่ ปีต่อมาฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เม็กซิโก เบคเกนบาวยังคงเป็นหัวใจสำคัญของทีม และหนึ่งในเกมที่ถูกจารึกว่าเป็นแมตช์แห่งศตวรรษ ก็คือรอบรองชนะเลิศเยอรมนีพบอิตาลี ในเกมนั้นเบคเกนบาวได้รับบาดเจ็บไหล่หลุดตั้งแต่ช่วงต้นเกม